ท่านผู้ฟังที่เคารพนี่คือรายการเรื่องเล่าชาวบ้านผมอาจารย์ยอดรายงานตัวครับจะต้องพูดเก่งๆจะเรียกหลวงพ่อกันอีกไหนว่ามีลูกถ้าเป็นอีสานในยี่สิบบาท ผมเกิดที่จังหวัดสมุทรสงครามครับบริเวณที่เรียกว่าตลาดน้ำอัมพวาปัจจุบันนี้นะครับช่วง วัยเด็กนั้นผมเรียนชั้นประถมที่โรงเรียนเจริญวัยวิทยา อยู่ที่อัมพวานั่นแหละครับแดนนั้นน่ะเป็นแดนหิ่งห้อยเป็นแดนที่ผู้คนเขาไปเที่ยวกันในระยะยุคหลังนี่นะแต่ว่าสมัยก่อนเนี้ยหิ่งห้อยมันก็มีมานานแล้วล่ะ ตั้งแต่สมัยอาจารย์ยอดยังเด็กๆมีมาตั้งแต่ครั้งสมัยไหนก็ไม่รู้แต่ไม่มีใครสนใจอ่ะเพิ่งจะมีคนมาเปิดประเด็นมาเมื่อประมาณสักสิบกว่าปีที่แล้วนะครับอันนั้นก็ เป็นที่มาของตลาดน้ำอัมพวาเป็นแดนที่อาจารย์ยอดเกิดมาตอนนั้น หลังจากนั้นอาจารย์ก็เข้าไปเรียน ต่อในกรุงเทพที่โรงเรียนวัดบวรนิเวศวิหารอยู่บางลำพูไปเรียนชั้นมัธยมจนกระทั่งจบจบชั้นมัธยมอาจารย์ก็ไปต่อที่โรงเรียนอำนวยศิลป์พระนครแผนกอักษรศาสตร์หลังจาก เรียนอำนวยศิลป์เสร็จก็เข้าไปต่อเพาะช่างหลังจากที่เรียนเพาะช่างแล้วเนี่ยนะครับในขณะที่เรียนอยู่เนี่ยอาจารย์ก็ไปช่วยเขาทำงาน เขียนป้ายโฆษณาโรงหนังตอนนั้นอาจารย์เปียกโปสเตอร์หรือว่าอาจารย์สมบูรณ์สุขนิยมสิริเนี่ยท่านเป็น นักเรียนเพาะช่างรุ่นพี่ของอาจารย์ยอด อาจารย์ยอดเข้าปีหนึ่งนี่ท่านอยู่ปีสามแล้วแต่ว่าท่านเก่งมากนะครูทั้งโรงเรียนสู้อาจารย์เปียกไม่ได้เลยทั้งที่อาจารย์เปียกเป็นนักเรียนนะนะแต่ว่าฝีมือการเขียน portrait หรือว่าการเขียนภาพเหมือนเนี่ย เก่งมาก ท่านไปเขียนรูปโรงหนังอาจารย์ก็ตามไปไปเรียนไปศึกษากับท่านแล้วก็ทำงานอยู่กับท่านตั้งแต่นั้นมา อ่านหนังสือมาตั้งแต่เด็กๆนะอืมชอบชอบอ่านเรื่องความรู้รอบตัวเนี่ยสมัยเด็กๆเนี่ยอาจารย์ อยู่ในอันดับหนึ่งของห้องเลย ผมไปที่วัด แล้วก็ไปเห็นคนที่เขาไปนั่งฟังพระเทศเนี่ยนะคืออย่างที่อาจารย์ยอดเคยเล่าอะว่าคนอยู่ห้าสิบคนฟังพระเทศนะพระท่านก็เป็นคนดีคนที่ฟังอยู่ห้าสิบคนนั้นก็เป็นคนดีคนดีพูดให้คนดีฟังคนดีก็ฟังคนดีเทศเสร็จแล้วพอย้ายจากวัดนั้นคนทั้งห้าสิบคนที่ว่าเป็นคนดีนั้นก็ไปฟังพระเทศอีกวัดหนึ่งก็อยู่อย่างเงี้ยเราก็มาพิจารณาว่าคนที่สมควรจะต้องฟังเนี่ยคือคนที่อยู่ข้างนอกไม่ใช่คนห้าสิบคนนี้คนที่ก่อปัญหาอะไรต่ออะไรในอยู่นอกวัดไม่ใช่คนในวัดก็เลยมาคิดพิจารณาว่าเอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงให้คนข้างนอกเนี่ยเขาฟังในเมื่อปกติแล้วเนี่ยเขาไม่เข้าวัดอยู่แล้ว มันก็มีหนทางเดียวก็คือเรื่องทำวิทยุเพราะว่าวิทยุนี่มันไปทั่วไม่ว่าจะเป็นในป่าเขาลำเนาไพรอะไรไปอยู่ลึกไกลแค่ไหนก็สามารถที่จะฟังได้หรือว่าในรถยนต์ในขณะที่เขาขับขี่อยู่เขาก็ฟังได้ก็เลยมีความคิดว่า น่าจะเอาเรื่องธรรมะเนี่ยออกไปเล่าให้ผู้คนได้ฟังทางวิทยุเพราะว่าจะได้ผลมากกว่า เรื่องเล่าส่วนใหญ่เนี่ยทีแรกอาจารย์ก็เอาจากหนังสือพวกพระไตรปิฎกบ้างอะไรต่ออะไรบ้างนะเล่าเรื่องของพระประวัติพระหลวงปู่มั่นหลวงปู่แหวนต่อมาก็มาถึงพระเกจิรุ่นต่างๆหลวงพ่อเงินหลวงพ่อปานอะไรพวกนี้นะนะเอาเรื่องพระก่อนอันดับแรกจนกระทั่งคนให้ความสนใจคือติดละที่จะฟังเรื่องอย่างนี้ทีนี้ก็เป็นเรื่องของชาดกชาดกนิทานต่างๆเรื่องเล่าสมัยพุทธกาล ทีนี้หมดแล้วอ่ะหมดแล้วก็ต้องใช้เรื่องเล่าจากชาวบ้านที่เขาเคยไปสร้างบาปสร้างกรรมแล้วก็เขาประสบเหตุการณ์ต่างๆใช้งานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันสิงห์บุรีเนี่ยเป็นหลักเพราะว่าที่วัดท่านน่ะทำเรื่องกฎแห่งกรรมนี้เป็นหลักเลยนะ ก็อาศัยเรื่องต่างๆจากวัด ของหลวงพ่อจรัญเนี่ยเรื่องที่หลวงพ่อท่านเล่าให้ฟังบ้างญาติโยมเขาเข้าไปวัดแล้วเขาก็ไปเล่าเรื่องต่างๆที่เขาไปประสบมาให้หลวงพ่อฟังก็เอาเรื่องต่างๆเหล่านี้มาเล่าปรากฏว่า สังคม มีความพอใจ นะพอใจคือชอบชอบเรื่องอย่างเงี้ยนะครับอาจารย์ก็ขอให้บรรดาพวกแฟนๆรายการวิทยุเนี่ยใครที่มีเรื่องที่เกี่ยวกับบาปบุญคุณโทษเรื่องผีเรื่องสางเรื่องเวรเรื่องกรรมนี่เป็นเรื่องจริงๆนะให้ส่งให้อาจารย์ยอดแล้วก็อาจารย์ยอดก็เอาไปทำสคริปต์แล้วก็อ่านออกอากาศ ว่ากันว่ายังไงพูดว่ายังไงอะไรพวกนี้นะอันนี้ประสบการณ์ตอนที่เราเคยอ่าน ไดล็อกหนังมา
อ่า
เรารู้ว่าเขาจะพูดยังไงเวลาคนโมโหอ่ะหมายแรกอันนี้หมายถึงว่าถ้านั่นไปภาคกลางแปลงนะ
อ่า อ๋อ อ่าอ่า
อ่าแต่ถ้าหากว่าภาคในโรงเนี่ยจะต้องใช้ผู้หญิงจริงๆแล้วถ้าไปภาควิดีโอเนี่ยต้องเป็นทีมเจ็ดคนอย่างน้อย
อืม ครับ
เรื่องหนึ่งนะ
อา อาจารย์จำได้ไหมแต่อาจารย์เคยพาก
ผมอาจารย์ภาคมาสมัยหวังอยู่นะหวังอยู่เดวิดเจียงตี้หลงตัวโกงก็มีเถียนฟงสมัยก่อนนี้ที่เป็นตัวโกงของชาวบาเดอร์อะไรเนี่ยนะตัวโกงเยอะเพราะอาจารย์เสียงใหญ่ไงของพวกพวกผู้ร้ายอ่ะ
อ๋อ ครับ
นะเสียงใหญ่ห้าว
มีสักเสียงหนึ่งไหมอาจารย์
อืมไทยจำได้นะ
อ่า
ไอ้เครียว ถึงมึงจะมีปีกบินมึงก็หนีกูไปไม่รอด ไอ้เหิมไอ้ทับ มึงเตรียมอาวุธไว้พร้อมพรุ่งนี้พอพระอาทิตย์ขึ้นกูจะขึ้นเขาล่ามันกูจะล่ามันให้เหมือนล่าสัตว์ เนี่ยในลักษณะอย่างเงี้ย
โอ้ยดีดีดูมี
ภาพมันขึ้นมาเนี่ยหนึ่งภาคคนเดียวเนี่ยมีสิบคนก็ต้องภาคสิบเสียงแต่ทีนี้ว่าเสียงเนี่ยมันดัดนิดเดียวเท่านั้นเองแต่ภาพที่คนเห็นเนี่ย มันมันชวนให้คิดว่าเป็นเป็นอีกเสียงอีกเสียงหนึ่งแต่ที่จริงเราดัดนิดเดียว